สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ วันนี้หญิงนำเสนอผ้าสวยๆค่ะคุณลูกค้าค่ะสีสันสดใสมากเลยค่ะ ดูสิคะสีน้ำเงินสดสวยมากค่ะ เป็นงานผ้าทอนะคะคุณลูกค้าค่ะเป็นผ้าฝ้ายทอของลำพูนค่ะคุณลูกค้าดูสิคะซับในให้ทั้งตัวนะคะ อัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะคุณลูกค้าค่ะใส่ได้ทุกไซส์นะคะ หญิงย้ำว่าใส่ได้ทุกไซส์ตั้งแต่เอวเล็กๆ จนถึงเอว40เลยค่ะคุณลูกค้า หญิงมีตะขอแถมให้ฟรีนะคะคุณลูกค้าค่ะลำพูนผืนนี้หญิงขายอยู่ที่ 450 บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะ450 บาทนี่คุณลูกค้าไม่ต้องไปตัดเองเลยค่ะ อย่างที่หญิงบอกพร้อมใส่เป็นผ้าถุงสำเร็จรูปนะคะ นี่ค่ะ ช่วงนี้กับคุณลูกค้าค่ะช่วงนี้ก็มีนะคะคุณลูกค้า นี่ค่ะเขาปักลายให้สวยๆเลยคุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ตีนจกข้างล่างเหมือนกันนะคะ สนใจสั่งซื้อนะคะคุณลูกค้าขาผ้าถุงลำพูน โทรมาหาหญิงที่เบอร์ 093-198-8013 087-219-5678 add ID LINE เบอร์นี้มาได้เลยค่ะคุณลูกค้าขายังไงคลิปหน้าหญิงจะเอาผ้าถุงลำพูนสวยๆมาให้นะคะ สวัสดีค่ะ